เป็นพระขรรค์โบราณนะครับ พระขรรค์เก่า สมัยอยุธยา เอามาบูรณะลวดลายลงคร่ำทองนะครับ อันที่เห็นเหลืองๆนี่คือทองคำนะครับเอามารีดและตอกลงไป เขาเรียกงานนี้เขาเรียกว่างานคร่ำทองนะครับ โฟกัส เป็นงานศิลปะชั้นสูงนะครับ งานคร่ำแกะแบบลายอยุธยานะครับ เพราะเป็นพระขรรค์ที่เก่า และเป็นพระขรรค์ที่ใหญ่มากเลย น่าจะเป็นพระขรรค์หลวง